ทุกคนดูสิคนเรา ไปไลฟ์สดนั่งกินข้าวแค่นี้ยังดูอ่ะ คนดูตั้งหลายพันคน ตั้งหลาย 3-4 พันคนยังดูไปโอดิโอนั่งกินข้าวแทบจะไม่พูดอะไรเลยจ้า เอาสิต้องรักแค่ไหน น้องเอารถมาล้างแล้วน้องก็เลยนั่งกินข้าว ออกมากินข้าวเอ็นดูอ่ะ นางน่ารักเนาะปากนางอ่ะทุกคน ตะมุตะมิมาก ปากสวยคนอะไร ปากสวยน้องดูผอมมากนะ ตัวเล็กทุกคนน้องผอมไม่ใช่ดูผอมน้องผอม สำหรับบุ๋มนะตัวจริงน้องผอมตัวเล็กมากผอม แต่สวยบอกเลยสวยค่ะ ในกล้องในรูปนะไม่เหมือนตัวจริงเลยจ้าคูณเข้าไป คูณเข้าไปความสวยอ่ะ <laughs> ว่าน้องสวยแล้วล่าสุด ดูสิแค่เนี้ยเธอไม่พูดอะไรเลยเธอนั่งกินอย่างเดียวจ้ะเอาสิ
ตอนนี้มีขับรถโกคาร์ทกับพี่หลงปอนนะครับ แซ่บ ระหว่างที่เรารอเอารถไปล้าง แล้วเราก็เลยมากินข้าวรอครับ วันนี้ไม่มีงานครับ แต่พรุ่งนี้มีอัดเพลง วันนี้ก็เลยไปซ้อมขับรถโกคาร์ทครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสนามไปขับอีกสนามหนึ่ง เอาไปด้วยได้ไหม เดี๋ยวขออนุญาตขอพี่ปอนก่อนนะครับ อร่อยจัง มาลอง